นะครับ วันนี้นะครับมีแนวทางมาแบบแบ่งปันนะครับ ไม่ว่าจะเป็นฮานอยลาวและก็ ธกสรัฐบาลนะครับ เดี๋ยววันนี้เนี่ยเป็นวัน ที่ 11 นะครับ เป็นของขวัญวันเกิดนะครับ ต้อนรับวันเกิดนะครับของอาจารย์นะครับ ซึ่งจะครบรอบในวันที่ 12 คือวันพรุ่งนี้นะครับ ก็ จะมา แบ่งปันนะ โชคลาภ เสียงฝนพี่น้อง เสียงฝนตกหนักตกแรง พูดถึง แนวทางนะ ประจำวันฮานอยลาวแล้วก็รัฐบาลอภิมฮานอยลาวพี่น้องไปยาวๆเลยเดี๋ยวฝนตกเดี๋ยวไฟดับนะสัญญาณมันมีปัญหา นอยลาวนะครับเป็นนอยลาวเดี๋ยวอาจารย์ให้เลือกมาทันก็ทันไม่ทันก็ไม่ทันนะ <coughs> ฝนตก พอดีตลาดเขาเปิดช่วงบ่ายสองแม้ฝนตก จะไปซื้อของต่อนะเมื่อกี้ก็ไปซื้อมาแล้วนะ เรียงสมพรุ่งนี้วันเกิดอาจารย์ขอให้สุขภาพแข็งแรงรวยๆจ้านะสาธุสาธุเช่นกันครับขอให้ คำอวยพรเหล่านี้จงย้อนกลับ เช่นกัน ต่อไปน้อยเล่านะ น้อยวันนี้นะครับ อาจารย์เปลี่ยนแบบฟอร์มนี้ นะวิ่งรูดศูนย์นะครับเน้น02และ05นะครับ นะ02 05เน้นหน่อยปกติและ VIP นะจบประมาณนี้แหละ นะแชร์ไว้หน้า เฟซตัวเองนะครับไว้ดูย้อนหลังนะ เห็นเนาะ แคปเนาะ ต่อไปผ่านนะลาวนะครับนะลาวของ วันนี้นะครับ ลาวพัฒนานะ วิ่งรูด7นะครับเน้นอยู่ที่7007และ7117นะครับ3ตัว หางเดียวนะก็คือ170นะถ้าเห็นเลข3ตัวนี้น่าจะรู้เนาะบางคนไม่รู้ได้พี่น้องว่าอาจารย์ลาวเน้นตัวไหน ถ้ารู้ ขึ้นแบบนี้สิหูบอก นะเห็นเลข3ตัวหางเดียวคงจะรู้เนาะ นะครับหลายๆคนเนาะเวลาลงก็ลงไฟล์แบบนี้ เลขชุด4ตัวเลขชุด3ตัว3ตัวหางเดียวหนึ่งก็คือเน้นแล้วพี่น้องเอ้ยนะก็มี70และ17 71 07 70แต่จะให้ชัวร์ก็รูดเอา เพราะว่าหางเดียว มันก็1ในพันนะ3ตัว2ตัว1ในร้อยถ้ามันมากมันก็โอเคอยู่ดอกนะครับ ต่อไปมาพูดถึงรัฐบาลนะครับ ก่อนจะไปรัฐบาล นะวันที่16มันมีธกส.นะครับหวยธกส.ด้วยนะ เอาไปยาวๆนะครับพิมพ์ธกส.รัฐบาลเดี๋ยวเช็คความพร้อมนิดหนึ่งนะเห็นคอมเมนต์ขึ้นกันสิได้ให้เลย จะได้ให้นะครับเพื่อการสื่อสารเข้าใจตรงกัน ระหว่างผู้สื่อผู้รับนะครับพิมพ์ มาให้เห็นหน่อยหรือว่าเน็ตมัน ติดมันขัดนะ พิมพ์เนี่ยครับ <laughs> พิมพ์เนี่ย สุขสันต์วันเกิดล่วงหน้าครับอาจารย์ขอให้มีความสุขสุขภาพแข็งแรงร่ำร่ำรวยๆ เช่นกันครับสาธุสาธุคุณออยอะ ธกส.นะครับอาจารย์ในหางเดียวเลย วิ่งรูด2นะ6 2 4ตามนี้เลย นะครับธกส.เคยให้หางเดียวเข้าตรงๆถ้าจำไม่ผิดน่าจะเป็นปีที่แล้วเนาะ ช่วง เดือนไหนทุกคนกรกฎา หรือสิงหา ช่วงนั้นก็เดินทางไปสักการะหลวงปู่สวง ก็ให้แบบนี้แหละอะ ลองดูนะครับเอาไป พิจารณานะครับในส่วนของธกส.ต่อไปรัฐบาลอ่ะ นะครับเดี๋ยวจะได้ เท้าความที่ไปที่มานิดหนึ่งนะครับอาจารย์ให้ตัวเด่น เลขวิ่งเงินล้านไปนะครับ วิ่งไปนะใครจำได้ เดี๋ยวมันจะได้ ปฏิปต่อมันจะได้ทำความเข้าใจ ใครรู้นะครับรบกวนพิมพ์มาหน่อย มันจะมีตัวเด่น ตัวหนึ่งนะครับที่ตรงกับวันเกิดอยู่ <laughs> มันจะได้อธิบายถูกว่าใคร ติดตามใครเป็น FC ตัวจริงนะ เห็นมั้ยเนาะ อาจารย์ไลฟ์ให้ ครั้งก่อน นะลูกมนคุณกรุง1และ3นะครับ1และ3โอเคนะแสดงว่าเห็นเนาะอ่ะ ทวนอีกครั้งหนึ่งนะครับ มันอยู่เครื่องนี้หรือเปล่าล่ะเนาะนี่ <laughs> ตัวเด่นนะครับเดี๋ยวดูก่อน ตัวเด่นเลขวิ่งเงินล้านของอาจารย์ประจำวันที่ 16 กันยานะครับ ตรงกับวันเกิด 1 และ 3 นะครับนะ ส่วนตัวเต็มนะครับอาจารย์ชอบ 1 เพราะมันตรงกับวันเกิดนะครับ เพราะปีที่แล้วมันก็ ดู มันชนทั้งวันเกิดเอาเลยจับไปตามนี้พี่น้อง นะครับชอบ ตามที่ เน้นให้คือเลข3ตัว นะที่ชอบเพราะว่าปีที่แล้วมันก็ออก12เนาะ ปีนี้ก็เลยจัด นะอย่าลืมกันเด้อพี่น้องกัน10กัน10กับ57นะ กัน10กับ57ถามว่า10คืออะไร57คืออะไรอายุ57ปีพ.ศ. 10นั่นแหละ เกิดวันที่12นะเพราะปีที่แล้วมันออก12นะก็เลยกัน ไว้น้ำเนีย เลขสูตรมันชนกัน ที่1ที่แรกก็ได้ก็เอามาเพิ่มมันจะเป็น4หางก็เลยตัด10ออก ถามว่าก็ชอบอยู่พี่น้อง ตามนี้เด้อ มักบ่พี่ชอบไหมเอ่ย นะครับออมสินธกสธกสรัฐบาล ฮานอยลาวให้เมื่อแล้วนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับลองเอาไปพิจารณาดู